สวัสดีทักทายทุกคนตอนแลงจ้ามื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาคือเก่าเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ก็เป็นแลงวันที่30เมษาแล้วจ้ะ มื้อนี้พากันได้มาไถหว่านข้าวเนาะจ้ะเนาะ หน้าที่ปลูกอ้อยพี่ละพี่น้องที่เซาเพิ่นปลูกอ้อยพี่ละจ้ะบ่หลายไร่ค่ะ 1 2 3 4 5 6หน้า6ไร่นี่ละจ้ะ อยู่ทุกคนละทงเนาะจ้ะคนละหน้ากับหน้าอยู่ของเฮา พอดีเสาปลูกอ้อยเพิ่นก็เลยปลูกอ้อยบ่เบิดก็เลยดำนาไปนำเฮ็ดนาไปนำนะจ๊ะ เด็กน้อยก็ได้มาไถคุณแตกแตแลกแตแลก ไถแล้วก็สิได้หว่าน หว่านเขาแล้วก็คาดน้ำก้นเนาะจ้ะ ที่แรกว่าสิไถกบว่าซั่น เอาไปเอามาพ่อบ้านแล้วย่านเกิดบ่ดีแล้วก็เลยให้เด็กน้อย สิคาดกบเอาว่าซั่นพี่น้อง ยามมื้อแลงบรรยากาศยามมื้อแลงนี่ค่ะ6 โมงแลงแล้วจ้ะ อ้อยกำลังแตกกำลังเกิดค่ะอ้อยก็ได้ อ้อยต่อ หน้าหกไร่นี่ล่ะพี่น้อง หว่านไว้พอได้ตื้มกันเนาะจ้ะเนาะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเด็กน้อยปิดเทอมเด็กน้อยก็ได้เฮ็ดซอยจ้ะ เด็กๆพากันทำช่วยกันซอยพ่อแม่ได้หลายเติบเนาะจ้ะเนาะ ตะเว็นก็กำลังตกดินจ้ะ6 โมงแลงละ มือเสียงรถกินขาดเลย ดังแห้งคัก ไถแล้วแล้วก็สิได้ขาดตะบัดนี้ผู้พ่อเป็นผู้หว่าน โอ้นายโดกับนายโบนี่ก็มาเป็นกำลังใจคักเนาะนี่เนาะ แม่นหยังหิวน้ำบ่พี่น้ำแม่ให้มาใหม่ยังค่อยเย็น อากาศก็ร้อนร้อนพ่อแม่พี่น้องค่ำมืดแล้วก็ได้ อากาศร้อนคักร้อนแน่ ตกแต่มื้อก่อนพู้นเนาะจ้าเนาะฝนก็ได้เมื่อวานก็บ่ตกมื้อนี้ก็บ่ตกดอกเบิ่งทรงฟ้าแจ้งจ่างป่าง สู้เด้อค่ะเด้อชาวไร่ชาวนาเฮา ผู้พ่อเลาก็เป็นผู้หว่านงอกๆจ้ะ บรรยากาศอยู่ทุ่งนาพูนค่ะเถียงนา ฝากเถียงนี่ขึ้นไปหุ่นยังค่อยแมน อีกเถียงหนึ่งแล้วก็ยังค่อยแมนเถียงพวกเฮา จะหว่านทีเด้อปีนี้เด้อ ปีวังหันหว่านทีคักเจ้า หว่านห่างๆมันค่อยห่วงใหญ่ หว่านผู้เดียวตีผู้เดียวหว่านหลายคนจะสิตีไผเนาะพี่น้อง หว่านคนเดียวติคนเดียว สิแล้วแล้วค่ะ ไถซอยกันข้าวเดียวก็แล้ว สั่นละเนาะจ้าเนาะมื้อนี้พวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาก็ได้หว่านข้าวก่อนจ้ะ หว่านข้าวอีกทงหนึ่ง พวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนากราบขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะคะเด้อที่มาเป็นกำลังแรงใจพวกเฮาตลอดมาเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้แม่บ้านก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะคลิปหน้าจังมาพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้แม่บ้านก็สิได้กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ